ความคืบหน้าล่าสุดพ่อแบมพยานคดีน้องชมพู่หวั่นใจหลังเข้าเครื่องจับเท็จยืนยันเห็นลุงพลวันชมพู่หายพ่อแบมชาวบ้านหมู่บ้านกกอกพยานคดีน้องชมพู่หวั่นใจหลังจากเข้าเครื่องจับเท็จกลัวคนทำรุนแรงกับครอบครัวยืนยันวันชมพู่หายเห็นลุงพลกรีดยางมั่นใจตำรวจจับคนร้ายได้ล่าสุดนายวัชรินทร์คงแก่นเท้าหรือพ่อแบมเปิดเผยพร้อมกับพาชี้จุดที่พบลุงพลหลังจากที่เดินทางไปเข้าเครื่องจับเท็จที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาว่ามีความรู้สึกกังวลในเรื่องของความปลอดภัยของคนในครอบครัวจากการให้ปากคำแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้สอบสวนไปแล้วก็เกรงว่าสิ่งที่พูดออกไปจะเกิดอะไรขึ้นกับตนและครอบครัวหรือไม่ เนื่องจากไม่รู้ว่าคนร้ายที่ทำน้องชมพู่เสียชีวิตเป็นใครอยู่ที่ไหนซึ่งเมื่อได้ตอบข้อซักถามกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วและหากคนร้ายทราบข่าวจะกลับมาทำร้ายตนหรือคนในครอบครัวหรือไม่แม้จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาคอยดูแลความปลอดภัยให้อยู่ ส่วนก่อนหน้านี้ที่เคยออกมาพูดว่าเห็นลุงพลกำลังกรีดยางอยู่ที่สวนยางในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปนั้น ในวันที่เดินทางไปเข้าเครื่องจับเท็จก็ยังคงให้การยืนยันเป็นข้อเท็จจริงเช่นเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังได้สอบถามในประเด็นอื่นด้วยนอกจากประเด็นที่พบลุงพลในสวนยางและจากการที่ได้เดินทางไปเข้าเครื่องจับเท็จในครั้งนี้ ทั้งยังถูกสอบสวนในเรื่องต่างๆอีกมากมายร่วมกับพยานหลายคนเมื่อได้สัมผัสได้พบเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆแล้วมีความเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถจับคนร้ายและปิดคดีน้องชมพู่ได้ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นกับข่าวนี้คนแรกบอกว่า ถึงผมไม่ชอบลุงพลและเกลียดพฤติกรรมหากินกับคดีฆาตกรรมแบบนี้แต่ผมกล้าฟันธงว่า ลุงพลไม่ใช่คนร้ายแต่ในใจจริงๆกูอยากเงิบมากฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าครูปรีชาถูกหวยจริงหรือเปล่าครับ ถัดมานะครับบอกว่าขออนุญาตเลิกติดตามเพจนี้ไปก่อนนะ ถัดมานะครับบอกว่าตำรวจช่วยปิดคดีไปเลยว่าหลักฐานไม่พอหาคนร้ายไม่ได้จบเอาเวลาไปทำคดีอื่น ถัดมานะครับบอกว่าลุงเป็นขวัญใจใครหลายๆคนเกิดหวยออกที่ลุงตำรวจต้องมีหลักฐานมัดแน่นเรื่องถึงช้าไม่งั้นตำรวจโดนถล่มเละ ถ้าเกิดไม่ใช่ลุงก็อาจจะตรงข้ามกันรอดูหมายจับดีกว่าว่าเป็นใครถัดมานะครับบอกว่าพ่อแบมนี่เขาพูดตั้งแต่แรกแล้วนะไม่มีคนเชื่อและตัวลุงพลไปบังคับเขาว่าไม่ได้เจอกันถัดมานะครับบอกว่า สืบหาคนร้ายมันไม่ยากแต่แรกหรอก หารอยนิ้วมือคนที่นำขนมขึ้นไป คนที่จับรองเท้าน้อง คนที่จับรถ แบ็คโฮเด็กเล่น มันมีหลักฐานให้หาร่องรอยหลายอย่าง นี่เหมือนสร้างละครขายข่าวไปวันๆ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ เส้นทางลับซ่อนชมพู่ เปิดเส้นทางลับชายปริศนา โยงอุ้มน้องชมพู่ พ่อแบมชี้ มีไม่กี่คนที่แอบขึ้นได้ จากกรณีการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ แห่งบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พาพยานและบุคคลที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดกับน้องชมพู่ทยอยเข้าเครื่องจับเท็จ โดยตั้งแต่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา พยานปากสำคัญชุดที่สองก็ได้เริ่มเข้าเครื่องจับเท็จวันละสองคนที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปทุมธานี โดยเริ่มต้นที่ครูบารัตน์ เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เดินทางกลับตั้งแต่เสร็จสิ้นการสอบสวน พระอาจารย์บุญมา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที นางส้มโอ เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา นางดอน สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา โดยในวันสุดท้ายได้แก่พ่อแบมและเด็กชายก้วยเจ๋ง จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะพาทุกคนกลับสู่ภูมิลำเนาพร้อมกัน ล่าสุดทีมข่าวได้พูดคุยกับนางดอนมาลีลด หลังจากเข้าเครื่องจับเท็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นางดอนบอกว่าก่อนเข้าเครื่องจับเท็จ เจ้าหน้าที่จะสอบถามข้อมูลและจดบันทึกการสนทนาโดยตนก็ได้ พยายามนึก แล้วบอกเจ้าหน้าที่ไปว่าตนนั้นพบเห็นลุงพล บนวัดถ้ำภูผาแอกในเวลา สิบนาฬิกาหรือ สิบเอ็ดนาฬิกาจำเวลาไม่ได้ ต่อมาเมื่อตนกลับออกมาจากวัดในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาจำเวลาที่แน่ชัดไม่ได้ ตนก็พบน้องชมพู่หายตัวไปแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่จะให้เซ็นเอกสารยินยอมในการเข้าเครื่องจับเท็จ ติดเครื่องวัดชีพจรการเต้นของหัวใจที่ปลายนิ้ว ติดเครื่องวัดความดันไว้ที่ต้นแขน และถามคำถามอีกครั้ง โดยให้ตอบเพียงสั้นๆว่าใช่ ไม่ใช่ และจริง ไม่จริง คำถามที่จะถาม ถามวนไปวนมาเช่น เห็นลุงพลในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ใช่หรือไม่ โดยมีบางคำถามที่ตนไม่สามารถตอบได้เช่น เจอลุงพล สิบนาฬิกาในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ใช่หรือไม่ แต่ตนจำเวลาไม่ได้ว่า สิบนาฬิกาหรือ สิบเอ็ดนาฬิกา ตามที่เคยให้สัมภาษณ์กับ amarintv ตนจึงไม่สามารถตอบสั้นๆได้ แล้วได้ย้อนถามเจ้าหน้าที่กลับไปว่า ค่อยไม่รู้เวลา เจ้ามาถามค่อยเอาป่านนี้ ค่อยไม่มั่นใจ ค่อยแก่แล้วสมองเสื่อม ค่อยสับสนเด้อ ถึงแม้เวลาจะผ่านมาหลายเดือน แต่ตนก็ยังมีความหวังว่าตำรวจจะสามารถปิดคดีน้องชมพู่ได้สำเร็จ ทั้งนี้นางดอนยังพูดถึงเหตุการณ์กรณีที่ลุงพลเข้าจู่โจม แย่งไมค์ Amarintv ตนรู้สึกตกใจ ทำไมลุงพลถึงทำแบบนี้ และคิดว่าเหตุการณ์เช่นนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะต่อหน้าเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ ลุงพลมีชื่อเสียงจากสื่อที่ให้พื้นที่สัมภาษณ์ ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ลุงพลไม่ได้มีชื่อเสียงด้วยตนเองของลุงพลเอง ทำไมวันนี้ลุงพลถึงทำกิริยาแบบนี้กับสื่อ ส่วนการตรวจสอบไม้ตะเคียนซึ่งแท้จริงเป็นไม้มะค่า ตนไม่ขอออกความเห็น แต่ชาวบ้านส่วนหนึ่งรู้อยู่แก่ใจดีว่า ไม้ที่บูชากันแท้จริงแล้วคือไม้อะไร แต่ไม่มีใครอยากขัดความเชื่อของลุงพล เนื่องจากลุงพลมีชื่อเสียงมีแฟนคลับ มียูทูบเบอร์รายล้อม โดยเย็นวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสี่ ทุกคนที่เดินทางเข้าเครื่องจับเท็จ ก็จะเดินทางกลับเข้าสู่หมู่บ้านกกอก ซึ่งเมื่อกลับไปถึงตนก็ทำตัวปกติไม่กังวลกับสิ่งที่ตนให้สัมภาษณ์ออกไป เพราะตนพูดความจริง และตนอยากจะวอนขอชาวบ้านกกอกทุกคน หากใครมีข้อมูลขอให้นำออกมานำความจริงออกมาบอกสื่อ บอกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขอให้คิดสงสารน้องชมพู่ และคนทำหน้าที่ในการปิดคดี กรณีพ่อแบมออกมาให้ข้อมูลกับทีมข่าว Amarintv ว่าเจอชายปริศนาอยู่ที่กอไผ่หลังบ้านซึ่งอยู่ตรงข้ามสวนยางบ้านลุงพลในวันเดียวกันกับที่น้องชมพู่หายตัวไปนั้น ทีมข่าว Amarintv เดินทางไปเจอกับพ่อแบม ซึ่งพาทีมข่าวไปยืนดูอยู่บริเวณหลังบ้าน จุดเดียวกันกับที่พ่อแบมอ้างว่ายืนอยู่บริเวณจุดดังกล่าว และได้พบกับเสียงคนตอกไม้สามครั้ง และยังเป็นจุดที่มองออกไปเห็นกอไผ่ พบชายปริศนาเดินหายเข้าไป และยังเป็นจุดเดียวกันที่สามารถมองเห็นจุดที่ลุงพลยืนกรีดยางอยู่เวลาประมาณ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบนาที ซึ่งทีมข่าวได้ทดสอบยืนอยู่บริเวณจุดดังกล่าวสามารถมองเห็นได้ทั้งสามจุดพร้อมกัน โดยระดับสายตาจะต้องมองผ่านต้นยางพาราที่ปลูกเรียงรายเป็นแถว แต่ไม่มีต้นหญ้ารกจึงสามารถมองเห็นผ่านทะลุไปเห็นทั้งสามจุดได้ แม่แบมเปิดเผยว่าตนได้พูดคุยกับพ่อแบม โดยจากจุดที่ยืนอยู่หลังบ้านสามารถมองเห็นบริเวณกอไผ่ห่างออกไปจากบ้านประมาณ สองร้อย เมตร ซึ่งอยู่ด้านหลังของสวนยางจุดดังกล่าว ตนได้พูดคุยกับพ่อแบมในวันที่พบเจอชายปริศนา จะเห็นผู้ชายเดินหลบเข้าไปอยู่ด้านหลังกอไผ่จริง และจุดที่ยืนอยู่ที่หลังบ้านสามารถมองเห็นได้ชัด เพราะในช่วงวันที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่โล่ง ประกอบกับบริเวณไม่ไกลจากจุดกอไผ่ ในวันนั้นได้ยินเสียงคนตอกไม้สามครั้ง ได้ยินมาจากบริเวณลานมันหลังสวนยาง ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังตีนเขาภูเหล็กไฟ แต่ส่วนตัวเชื่อว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงคนมาตัดไม้ เพราะจุดดังกล่าวมีกองไม้วางอยู่ ชาวบ้านบางส่วนอาจจะมาตัดไม้ไปทำฟืนก็ได้ แต่ไม่ใช่เสียงคนมาตรอก ผูกวัว เพราะจุดนั้นไม่มีการเลี้ยงวัว เป็นจุดที่มีการปลูกมัน ชาวบ้านก็จะไม่เอาวัวมาเลี้ยงเอาไว้ ประกอบกับช่วงวันจุดเกิดเหตุ เป็นพื้นที่โล่ง จึงไม่มีชาวบ้านเอาวัวมาเลี้ยงบริเวณจุดนั้น จากจุดที่พ่อแบมอ้างว่ายืนอยู่ ถ้าหากมองออกไปจะเห็นสามจุดพร้อมกัน โดยฝั่งซ้ายสุดจะเป็นที่มาของต้นเสียงการตอกไม้สามครั้ง และบริเวณตรงหน้า ถ้ามองออกไปรัศมีประมาณสองร้อยเมตร จะเป็นจุดที่เห็นกอไผ่อยู่ด้านหลังสุดสวนยาง ส่วนปีกขวาจะเป็นจุดที่พ่อแบมอ้างว่าเห็นลุงพลยืนกรีดยางอยู่ ดังนั้นจากที่ยืนอยู่ จะเห็นพร้อมกันได้ทั้งสามจุด แต่อาจจะมีบางจุดที่มีต้นหญ้ารกเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตามในช่วงวันที่เกิดเหตุตนยืนยันว่าสิ่งที่พ่อแบมเห็นก็จะเห็นทุกอย่างได้อย่างเด่นชัด เพราะจุดนี้เป็นจุดระดับสายตา ส่วนตัวในฐานะชาวบ้านในพื้นที่ และมีบ้านอยู่บริเวณละแวกสวนยาง ใกล้กับกอไผ่ที่พ่อแบมเจอ ยืนยันว่าหากขึ้นไปบนเขาภูเหล็กไฟ เพื่อไปเก็บเห็ดหรือขึ้นไปหาของป่าจะใช้เส้นทางหลังสวนยาง โดยเฉพาะจุดกอไผ่ สามารถเดินลัดเลาะไปขึ้นไปได้ ถึงด้านบน เพราะที่ผ่านมาตนไปเก็บเห็ดก็ใช้เส้นทางนี้ และหากมีการเปรียบเทียบเส้นทางระหว่างหลังบ้านน้องชมพู่กับเส้นทางหลังบ้านพ่อแบมขึ้นไปที่จุดพบศพ เส้นทางที่มีความใกล้และไปได้ง่ายกว่าก็คือเส้นทางหลังบ้านพ่อแบม เพราะส่วนใหญ่ตนนั้นค่อนข้างมีความชำนาญกับเส้นทางนี้ แต่ยอมรับว่าไม่เคยเดินเส้นทางหลังบ้านของน้องชมพู่ จึงไม่รู้ว่าไกลหรือลำบากมากแค่ไหน ทีมข่าวจึงได้ทดสอบลองเคาะไม้ ซึ่งพบว่าหากยืนอยู่บริเวณหลังบ้านพ่อแบม ก็จะได้ยินเสียงชัดเจน เพราะบริเวณจุดดังกล่าวเป็นที่โล่ง และเสียงดังก้องมาจากตีนเขา ขณะเดียวกันทีมข่าวยังได้เดินทางไปที่กอไผ่ จุดที่พ่อแบมอ้างว่าเห็นชายปริศนาหายเข้าไป จุดดังกล่าวในวันนี้พบว่าค่อนข้างมีหญ้ารกสูง เพราะก่อนหน้านี้เป็นช่วงฤดูฝน แต่ถ้าเทียบกับช่วงที่น้องชมพู่หายจะเป็นช่วงที่มีไฟไฟไหม้ป่า ทำให้โล่งเตียนกว่านี้ และจากข้อมูลที่ชาวบ้านบอกกับทีมข่าว เส้นทางนี้ชาวบ้านมักใช้ประจำในการขึ้นไปหาของป่า ดังนั้นจึงสามารถขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้ เพียงแต่วันนี้มีลักษณะหญ้ารกสูงเท่านั้น